คิดว่าทุกคนคงเคยประสบพบมาด้วยตัวเองกันทุกคน การถูกคิดร้าย การถูกปองร้าย การถูกทำลายสารพัดวิธี ถูกกลั่นแกล้งสารพัดวิธีจากศัตรูหรือผู้ไม่หวังดี ถูกอิจฉาจากบุคคลในสังคมเดียวกัน ถูกปองร้ายจากบุคคลที่เบื้องหน้าพูดต่อเราดี มีน้ำใจดีเรียกว่าปากปราศัย ดีแต่น้ำใจเชือดคอ ลับหลังเรากลับคิดร้ายสารพัด บางทีแรกๆเราก็ไม่รู้ตัว แต่นานไปลายคนเหล่านั้นออก คนชั่วนั้นแสร้งทำดีได้ไม่นาน ไม่นานก็เผยหน้ากากที่แท้จริงออกมา ในสังคมในปัจจุบันนี้ก็มีบุคคลประเภทนี้เยอะมาก ยุคนี้แม้แต่คนห่มผ้าเหลืองในจิตใจจะเป็นพระแท้ก็ดีประเภท3ต่อ1ดี1เสีย3อาจจะไม่ขอเล่าละเอียดภิกษุประเภทดี1เสีย3นั้นเป็นยังไง เมื่อคนเราถูกบูลลี่เนี่ยถูกคิดร้ายไปสั่งนานานะถูกกลั่นแกล้งสารพัดจากศัตรูหรือคู่ปรับจากศัตรูหรือศัตรูที่มาในคราบมิตรถูกใส่ร้ายต่างๆนานามาเข้ามาเข้า เมื่อเราเจอพบและพบศัตรูที่มาในคราบมิตร ก็เหมือนคนดีๆต่อกันนี่แหละนะแต่เซนส์ประสาทสัมผัสของเราจะรู้ได้ว่าคนไหนหวังดีต่อเรา คนไหนหวังร้ายต่อเรา แม้แรกๆดูเป็นคนดีก็ เป็นเพียงแค่หน้ากากที่สวมใส่ไว้เบื้องหน้าเท่านั้น แม้แต่หมูหมาเนี่ยยังรู้เลยใครที่หวังดีต่อมัน ใครที่หวังร้ายต่อมัน ใครที่เป็นกลางต่อมัน เมื่อลายออกเนี่ยก็ค่อยแสดงท่าแท้ออกมา ว่าเป็นมิจฉาชีพมากกว่าเป็นมิตรแถมทำมึนไม่รู้ผิดถูกชั่วดีว่าเราก็แสดงว่าอาการว่ารังเกียจนะว่าแบบสุภาพสุภาพหน่อยก็คือแบบให้เขา รู้ตัวแต่แบบไม่ต้องพูดตรงๆนะแต่ก็ยังบางคนก็ไม่เข้าใจความหมายนะที่เราแสดงออกไป เพราะความโง่มันปิดบังในตาแห่งปัญญาของเขาไว้ นักหลอกลวงเนี่ยก็จะทำเป็นมึนมึนจนสุดแล้วนะ เมื่อแรกเจอเราอาจตกใจจะสะดุ้งในใจว่าโอ้กูเจออีกแล้ว แต่โดยมารยาทก็ทำโง่เสียนะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไป แต่หลังจากนั้นในโลกนี้ กลับนึกว่าในโลกนี้ยังมีคนดีอีกหรือนะในโลกเนี่ยเราก็นึกคิดเลยว่า ในโลกนี้ยังมีคนดีอยู่อีกหรือแต่คิดว่าก็คงมีแหละแต่มันจะไม่เป็นที่ดึงดูดของเราเท่าคนชั่วที่แสร้งเป็นคนดี หลังจากสนทนาจบลง ให้เรารีบทำสมาธิทันทีนะหลังจากการสนทนากับคนชั่วเหล่านั้นจบลงเนี่ยให้เรารีบทำสมาธิทันที เพื่อระงับอารมณ์โกรธของเราก่อน ระงับอารมณ์เวทนาจิตนะก่อนอย่าปล่อยให้จิตเราไหลไปตามกระแสอารมณ์โกรธอารมณ์เสียใจนั้นๆ พึงดูลมหายใจเข้าออกของเรา เพราะเป็นการทำสมาธิที่เย็นคือทำอานาปานสตินะดับร้อนได้ไวมาก ทำสมาธิเป็นแบบสมถกรรมฐานให้จิตอยู่นิ่งก่อน ก่อนที่จะระงับอารมณ์ได้ดีมาก จนอารมณ์ก็ค่อยเย็นลง พระศาสดา มีคำตรัสพระศาสดาต่อพระอานนท์ว่า ภิกษุทั้งหลายหนทางนี้ เป็นที่ไปอันเอกนะเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อร่องความโศกและปริเทวะ เพื่อความดับสูญแห่งทุกข์และโทมนัส ก็เพื่อการบรรลุธรรมที่ถูกต้อง เพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน หนทางนี้คือสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่คืออะไรเล่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นกายในกายโยมีความเพียร มีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกจะได้อภิชฌาก็คือความเพ่งเล็งโทมนัสก็คือความเสียใจความทุกข์ต่างๆพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่มีความเพียร มีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่มีความเพียร มีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ภิกษุทั้งหลายภิกษุพิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ไปสู่ป่าก็ดีไปสู่โคนไม้ก็ดีไปสู่ลานว่างก็ดีนั่งคุกขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้า เธอมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารระงับหายใจออก ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนนายช่างกลึง หรือลูกมือของนายช่างกลึงผู้ขยัน เมื่อชักเชือกกลึงยาวก็รู้ชัดว่าเราชักกลึงยาว เมื่อชักเชือกกลึงสั้นก็รู้ชัดว่าเราชักเชือกกลึงสั้น ภิกษุทั้งหลายแม้ ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับหายใจเข้า ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำกายสังขารให้ระงับหายใจออก ด้วยการอย่างนี้ภิกษุพิจารณาเห็นกายในกายภายในบ้าน พิจารณาเห็นกายในกายภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในภายนอกบ้าง พิจารณาเห็นธรรมคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง พิจารณาเห็นธรรมคือความเสื่อมไปในกายบ้าง พิจารณาเห็นธรรมคือความเกิดขึ้นและเสื่อมไปในกายบ้าง อีกอย่างหนึ่งสติของเธอตั้งมั่นอยู่ว่ากายมีอยู่ เพียงสักว่ารู้เพียงสักว่าอาศัยระลึกเท่านั้น เธอเป็นผู้อันตัณหาและทิฏฐิอาศัยไม่ได้ไม่ถือมั่นอะไรอะไรในโลก ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้แลภิกษุชื่อว่าพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ อย่างนี้นะเราพิจารณาอย่างนี้นะบ่อยๆนะเมื่อ ทุกครั้งที่เราโกรธนะเราก็จะอารมณ์ก็จะงับสงบเย็นไปได้นะ เพียงพิจารณาดูกายนะดูกายของเราก็คือดูลมของเราเนี่ย ดูลมมันจะเข้ายาวๆนะฮะจะออกยาวๆก็จะสามารถระงับอารมณ์โกรธของเราได้ทำให้จิตเป็นนิสัยจะมีประโยชน์ต่อท่านมากวันนี้ขอจบยุติ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ ขอเจริญพร